แปดริ้วสตอรี่ สถานีเมามอย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pla_Valika วรรณประดิษฐ์ค่ะ ครูอาสาสมัครกศนสกรอำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้เป็นตอนที่น่าสนใจมาก คือตอนคนกับช้างท่าตะเกียบ ถ้าพร้อมแล้วทุกท่านไปติดตามได้เลย
แต่คนกับช้างจะอยู่ด้วยกันได้อย่างไรล่ะคะ เรามาทำความรู้จักกับอาสาสมัครเฝ้าระวังช้างป่าท่าตะเกียบกันค่ะ
เรามาพบกับผู้เชี่ยวชาญด้านช้างท่าตะเกียบกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเป็น นักศึกษานะครับสกรอำเภอท่าตะเกียบนะครับ ตอนนี้ผมงานหน้าที่หลักๆของหมู่บ้านผมก็ จะเป็นอาสาเฝ้าระวังช้างป่านะครับ ของ ตำบลท่าตะเกียบเราครับ
ค่ะ ช่วงนี้ช้างเยอะไหมคะ
ก็ช่วงนี้นะครับ มันจะเป็นช่วงหน้าหมดมะม่วงแล้วก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อำเภอท่าตะเกียบ นับได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีความขัดแย้งระหว่างช้างกับมนุษย์มากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ ป่าผืนนี้เคยมีช้างป่าอาศัยอยู่ประมาณ 400 ตัว แต่ปัจจุบันจากการตัดไม้ทำลายป่า การบุกรุกพื้นที่ป่าในอดีตเพื่อทำการเกษตร
อ้าวข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
และความแห้งแล้งในผืนป่า
ข้างหลังมีหยอกกันครับมีหยอกกัน
เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ข้างหลังห้านะครับ
ทำให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ชนิดนี้ต้องดิ้นรนเอาตัวรอด ด้วยการออกมาหากินนอกผืนป่า
ค่ะเราช่วงที่แบบช้างเยอะๆเลยอะค่ะเป็นช่วงไหนคะ
จะเป็นช่วงหน้าทำนาครับ
หน้าทำนา
เพราะว่าหน้าทำนาเนี่ย จะมาเยอะมาก เพราะว่าข้าวเป็นอะไรที่หอมดึงดูดเขามากเลย
อ๋อกลิ่นข้าวใช่ไหมคะอืมแล้วมันมาทีมันมาประมาณกี่ตัวคะ
ครับ ใช่ครับ ก็มีตั้งแต่40 50หรือ100กว่าไปเลยครับ
โอ
เยอะมากครับ
้ โอเคค่ะ
ช่วงนั้นเราทีมอาสาก็จะเหนื่อยหน่อย
ค่ะ
ต้องคอยผลักดันคอยดูแลให้ชาวบ้าน
ค่ะ คุณผู้ชมคะถนนเส้นนี้ค่ะเป็นถนนที่ช้างป่าหลายตัวเนี่ยใช้เป็นเส้นทางประจำมากซึ่งมากันประจำมากเลยเวลาทำงานของอาสาเนี่ยค่ะเขาทำงานกันยังไงคะเวลาแบบช้างลงมาเนี่ยค่ะ
ก็เราจะมีทีมอาสาของแต่ละหมู่บ้านนะครับ เราก็จะคอยประสานกัน
ค่ะ
ว่าเราจะต้อง ช้างมาเราจะต้องดันไปทางไหน
ต้องผลักเข้าป่าใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับ เราต้องคอยผลักดันกัน แล้วก็
อืม
เราจะมีคอยบล็อกสองฝั่งเส้นทาง แล้วก็ทีมต้อนหลังไป
ค่ะ
จนกว่าจะเข้าเขตคูกันช้าง
อ๋อเข้าเขตปลอดภัย
ใช่ครับ
อ๋อก็ช่วยกันบล็อกไปใช่ไหมคะให้เดินไปตามเหมือนลู่วิ่งลู่ทาง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ของช้างนั่นเอง
ระวังอีกตัวอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
นี่เดินอยู่นี่ เดินอยู่นี่ ทำไมต้องกินในหมู่บ้านด้วย ออกไปกินข้างนอกก่อนเลย โอ้ เข้าหมู่บ้านนะครับ วันนี้มา พาทีมอาสาของเรามาไล่นะครับ ไปนะครับสองตัวใหญ่มากนะครับ งายาวด้วย
ไปเลยไปบ๊ายบาย
เฮ้ ไปแล้วเล็กจัดมองไม่เห็น เนี่ยขยายดูหน่อย อยู่ตรงไหน โน่น
แล้วเราที่บอกว่าช้างเนี่ยทำร้ายคนเนี่ยทำร้ายจริงไหมคะ
ก็จริงครับ ก็อยู่ที่ว่า ช้างตกมันก็อันตรายนะครับ แล้วก็ความประมาทของคนด้วยครับ
อืม ค่ะ
อย่างเช่นล่าสุดนะครับ เป็นลุงหมู่บ้านข้างๆ
อืม
แกด้วยความที่เป็นห่วงว่า ช้างจะออกไม่ได้แกไปเปิดประตูให้
อ๋อคือเข้าบ้านมาใช่ไหมคะเข้าบ้านมากินมะม่วง
ระยะใกล้ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมแล้วก็มาเปิดประตูให้แล้ว ก็แล้ว
ก็เลยโดน
ช้างก็เลยทำร้ายก็คือเขาตกใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าช้างป่ายังไงก็อันตรายอยู่แล้วครับ ไม่สามารถเข้าใกล้ได้
ค่ะ อืม แล้วพื้นที่นี้ก็อาสาสมัครเยอะไหมคะอาสาสมัครเรื่องช้าง
ของหมู่บ้านเองก็จะมีอยู่15คนนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อีก2คน แล้วก็มีทีมอาสาจากหลายๆหมู่บ้านมา เราก็จะประสานกันตลอดนะครับ ว่าช้างออกทางไหนเส้นไหนอะไรประมาณนี้
อืมดีจังเลยค่ะก็ไม่มีค่าแรง
ไม่มีครับเราทำด้วยจิตอาสาล้วนๆครับ
จิตอาสาล้วนๆ โอเคดีจังเลย
อ้าวยังไง
ร้อนลุกปืนร้อนหน้าแตก ลูกเหล็ก
ยังไงนะครับเนี่ย อันนี้เป็นงาบิดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะ
แล้วลักษณะนามของช้างอะค่ะที่มันจะแยกช้างบ้านช้างป่าอย่างเงี้ยค่ะมันแยกยังไงอะคะ
ก็โดยทั่วไปแล้วนะครับ ช้างป่าเราจะเรียกเป็นตัว
ค่ะ
ส่วนช้างบ้านเราจะเรียกเป็นเชือกนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามีจำนวนมากเราสามารถเรียกโขลงหรือฝูงก็ได้ครับ
อ๋อค่ะแล้วที่เนี่ยมีช้างที่แบบดื้อๆไหมคะผลักๆแล้วก็ไม่ไปอะไรเงี้ยค่ะซนๆอะไรเงี้ยค่ะมีไหมคะ
ก็มีครับบางตัวคือคุ้นกับคนมากก็คือเราไปไล่ก็จะไม่ค่อยไป
อ๋อ ค่ะ
บางทีเราต้องใช้เสียงดังหน่อยหรือว่าใช้จำนวนคน
มาทำ ค่ะ
ช่วยเขาก็จะไปให้อยู่ครับ
อ๋อ
ได้รับแจ้งนะครับ มีช้างเข้าตรงกลุ่มสามแยกนะครับ ตอนนี้เราอาสากันประมาณ5คนนะครับ อยู่ฝั่งด้านในอีก2ตรงนี้อีก2แล้วก็ผมด้วยนะครับ เป็น5คน
การอยู่ร่วมกันอย่างสันติกับสัตว์ที่ฉลาดแสนรู้และปรับตัวเก่งเช่นช้าง สำหรับปานะคะคิดว่าการอยู่ร่วมกันไม่ใช่การเลี้ยงช้างไว้ในสวนหลังบ้าน แต่เป็นการแยกห่างอย่างกลมกลืนค่ะ เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัยทั้งคนและช้าง เอาล่ะค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราพอรู้จักการทำงานของทีมอาสาเฝ้าระวังช้างป่าท่าตะเกียบและลักษณะการใช้ชีวิตของช้างป่ามาพอสมควรแล้วนะคะ เราลองมาดูกันว่าทีมอาสาสมัครเฝ้าระวังอยากฝากอะไรกับการใช้ชีวิตวิถีคนกับช้างบ้างค่ะ
แล้วอยากฝากอะไรเรื่องกับวิถีการใช้ชีวิตคนกับช้างไหมคะ
ก็ อยากฝากหลาย ๆ เรื่องนะครับ คือช้างป่าเป็นสัตว์ที่อันตราย
ค่ะ
เราก็ไม่อยากให้เข้าใกล้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นที่นี่แล้วผมจะเป็นคนคอยดูแล
ค่ะ
เรื่องระยะช้างกับระยะคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับ
ค่ะอ๋อ ก็คือเข้าไปหาช้างเวลาตื่นเต้นอย่างงี้ใช่ไหมคะก็คือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่เขาอยากฝากไว้ว่าเฮ้ยอย่าพอเจอช้างก็อย่าเข้าไปถ่ายรูปอย่าเข้าไปเอออออะไรกันเนาะเพราะว่าช้างก็ไม่ได้ใจดีทุกตัวนะคะก็อย่างที่เขาบอกเขาคือสัตว์ป่านะคะก็สำหรับตอนคนกับช้างท่าตะเกียบก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกัน EP หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรฝากทุกท่านติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ